ตาต้า
ตีตี้
โตโต้
สามพี่น้องไดโนเสาร์ชวนพวกเราผจญภัย ตาตาอ่อนหวานสดใสมีจิตใจที่อ่อนโยน พี่ตีตี้ฉลาดรอบรู้แก้ปัญหาด้วยสมอง พี่โตโต้นั้นชอบลอง สิ่งใหม่ๆที่ท้าทาย
ตาต้า
ตีตี้
โตโต้
ไดโนมหัศจรรย์
ตอนแร่จากธารน้ำอุ่น
เช้าวันนี้ตาต้าตีตี้โตโต้จะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆอีกนะ
ถึงแล้วธารน้ำที่อุ่นตลอดทั้งปี
ลงไปแช่กันเลยพวกเรา
ทำไมเวลาแช่ธารน้ำอุ่นจะได้กลิ่นแปลกๆตลอด
กลิ่นที่ว่าเนี่ยน่าจะมาจากแร่ธาตุที่อยู่ในน้ำใช่ไหมติตี้
ใช่ธารน้ำอุ่นจะช้าเอาแร่ธาตุให้ปนอยู่ในน้ำ
แร่ธาตุมีมากมายบนโลกนี้ แร่ธาตุมีในน้ำและใต้ดิน แร่ธาตุมีราคาดุจทรัพย์สิน แร่ธาตุสร้างประโยชน์มหาศาล
แร่อย่างทองคำหรือเพชรตอนขุดขึ้นมาก็ดูเหมือนหินนะ
ใช่ต้องเอาไปผ่านการเจียระไนถึงจะดูสวยงามมีค่า
อะนั่นโลฟัสใช่หรือเปล่า
น่าจะใช่นะโอ้โห ตัวโตกว่าพวกเราแล้ว
โลฟัสพวกเราอยู่ทางนี้
สวัสดีตาตาติตี้โตโต้ นอกจากตัวโตแล้วโลฟัสยังพูดคล่องอีกด้วย
ไม่นึกว่าโลฟัสจะตัวโตขนาดนี้
โลฟัสเป็นไดโนเสาร์พันธุ์พาราโซโลโลฟัสตัวจะสูงกว่าพวกเรา
โอ้ยโอ้ยร้อนน่ะอะไรอยู่ใต้น้ำน่ะ หินอะไรไม่รู้มีแสงเรืองๆแล้วก็มีไออุ่นออกมาด้วย
ตาต้าว่าหินก้อนนี้ต้องมีส่วนทำให้น้ำในลำธารอุ่น
แต่ลำธารเนี่ยยาวมากหินก้อนเดียวไม่น่าจะทำให้ลำธารอุ่นได้ทั้งสาย
ตรงนี้ก็มีก้อนหนึ่งเราแยกกันดูซิว่ามีหินแบบนี้อีกเยอะไหม
ตรงนี้มีอยู่ 2-3 ก้อน
ตรงนี้ก็มีหลายก้อน
ตรงนี้ก็มี 3-4 ก้อนตรงนี้ฉันเห็นหลายก้อน
เราเอาไปใช้ที่บ้านสักก้อนก็น่าจะดีนะ
ตาต้าเห็นด้วยโลฟัสเอาหินไปไว้ที่รังสิรังจะได้อุ่นขึ้น
โอ้ยหินมันร้อนจะไม่รู้จะเอาไปยังไงหินร้อนเราก็อย่าไปจับสิทำแบบนี้อึ๊บ อ๋อเข้าใจแล้ว
งั้นพี่โตโต้เตะหินไปครึ่งทางอีกครึ่งทางฉันเตะต่อจนถึงบ้าน
ดีจัง พอเอาหินเข้ามาบ้านก็อุ่นขึ้นทันทีเลย
แบบเนี้ยต่อให้หิมะตกหนักในบ้านเราก็ยังอุ่นสบาย ช่วยด้วยไฟไหม้รังฉัน อ๋อรังของโลฟัสมีใบไม้แห้งเยอะหินร้อนเลยทำให้ไฟลุก
โลฟัสไปตักน้ำมาเร็ว
ฉันไปกับโลฟัสนะ
ต้องเอาหินออกมา เอาอึ๊บ หงอนของฉันเก็บน้ำได้
กลับไปพ่นดับไฟเร็ว
ไฟดับแล้ว
ขอบใจที่มาช่วยนะไม่เป็นไรต่อไปห้ามเอาหินร้อนไปวางบนใบไม้แห้งนะโลฟัสเข้าใจแล้ว น้องๆลองเอาวัสดุเหลือใช้ที่อยู่รอบๆตัวมาทำให้เกิดประโยชน์ดูนะครับ